สวัสดีค่ะวันนี้ฝนตกนะคะวันนี้มากินส้มตำที่ร้านยายนุ้ยนะคะวันนี้จะเปลี่ยนเมนูเป็นตำไทยใส่ไข่เค็มเด้อ แล้วก็แกงเส้นแกงเส้นบ้านเฮานี่แม่จ้าเห็นบ่ แกงเส้นใส่ตีนไก่ เห็นบ่พากันเห็นบ่นี่ กินผู้เดียวได้เนี่ย เขาบอกเลยว่ากินเขาเอิ้นว่าแดก นะฮะแล้วก็มีน่องไก่ กับข้าวเหนียวอันนี้จะเป็นตำไทยไข่เค็มเบิ่ง นี่ นะฮะมากินนำกันนะจ้าวันนี้วันหยุดฝนตกแห้ง อากาศเป็นใจ แต่ว่าเขาจะกินเบิร์ดบ่เนี่ย เบิง ตำไทยครับอันแกงเส้นบ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้แกงเส้น แกงเส้นร้านยายนุ้ยนะคะ แกงเส้นอยู่ที่อาท่าใหม่แกงบ้านๆแบบบ้านเฮาเนี่ยนะ แต่ว่าเขาจะกินเบิร์ดบ่เนี่ยเบิง แกงเส้นแซ่บ เบิงตำไทย กินปูปลาร้าซุมื้อแล้วเบื่อกันแล้วมันนี่เปลี่ยนแนว มากินตำไทยเด้อ จ้ะ กินผู้เดียวพร้อม ไม่ผู้ใดกินน้ำ เมนูพิเศษร้านมันนี่คือแกงเส้น เนื้อจ้า แกงเส้นบ้านเฮาเนี่ยไหมอีสานบ้านเฮาเนี่ยไหมบ้าง มา แซ่บ เบิ่ง แกงเส้นยั่วๆค่ะ ตำไทยยั่วๆมากินนำกันเด้อ ไก่ โอเคค่ะวันนี้วันหยุดมากินด้วยกันนะคะ แกงเส้นแซ่บ
ได้ปะ
ๆงง
จ้า วันนี้มีต้มเส้นนะปาด กินเป็นไหมต้มเส้นอีสานใส่ตีนไก่
มากินผู้เดียวมากินหลายค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันหลังจะไม่ใส่เบิ้งไม่เด้อ
มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแต่มันจะเป็นต้มเส้นอีสานใส่ตีนไก่
เมื่อนี้ขอ อนุญาตกินก่อน สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า